สวัสดีค่ะอยู่กับเรานะคะช่องช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ
สวัสดีค่ะอยู่กับเราค่ะช่องพลายแสบสั้นขวัญเมืองนะคะ สวัสดีกับบรรยากาศ กลางท้องไร่ท้องนานะคะวันนี้บรรยากาศที่คุ้นเคย
มึงก็เตะดับสันเหือบก็รอเออ
นี่เรามาดูครับตอนนี้มีเด็ก มีเด็กอะไรนะเรียกอะไรนะ เด็กห้าวเด็กห้าว <laughs> เพราะว่าได้ออก อ่านอกพื้นที่นะได้ออกมาเที่ยวเนี่ยก็จะคึกคักนะคะนุ่น โอ้โน่น ส่งเสียงเตรียวตราวเตรียวตราวเลย วันนี้มาสี่เชือกนะคะรู้สึกจะคึกคักกว่าเพื่อนก็ เจ้าบอบอนะคะดูโน่น เสียงดังกว่าเขาเลยนะคะดู คนอื่นเขาอยู่แบบสงบเงียบมากนะคะ พ่อเสกพี่ขวัญนน โอ้โห เฮ้ยนน เออเออ ซ่าสุดครับ เขาคือตัวตึง ในบรรดาสี่เชือกนี้นะคะ เอ๊ะ ต้นไม้จะเอาอยู่ไหมนี่นะไม่ใช่มันตายแล้วเด้อนี่นะ <laughs> โอ้ จะได้เปลี่ยนต้นไม้ใหม่ไหมคะนี่ดูสิ เนี่ยเนี่ย เออ เอาลิงมาดู <laughs> เออ เออดูครับโอ้ มุดครับมุดแล้วมุดดินแล้ว โอ้โหใครเจอสภาพแบบนี้ห้ามเข้าไปเด็ดขาดเลยนะคะนี่โอ้โหเป็นอาการของช้างจะตกมันหรือเปล่า เอื้อเอื้อ นั่นเอื้อ กลางหูใส่ด้วย วันนี้เราอยู่กันที่บ้านดงมะไฟนะคะอำเภอบ้านม่วงนะคะจังหวัดสกลนคร นี่คือบรรยากาศสงสัยใบบุญแบบว่ากำลังจะทบทวน ความหลัง ว่าครั้งก่อนเคยมาอยู่ตรงนี้นะนี่อืม เออ จะโดนดุหรือเปล่าวันนี้นะคะ อืมทำไม่หยุดนี่ เออ เออ นี่นี่เหตุที่ไม่ได้ใส่ปลอกค่ะถ้าเด็กๆเนี่ยต้องใส่ปลอกนะคะ นี่ เพราะว่าถ้าเล่นไปเล่นมาตะเลิดเดี๋ยว เจ็บแขนเจ็บขาเอื้อเอื้อชนต้นไม้อีก เอื้อ เอาครับ นนนน รอบแรกที่เรามานี่ หญ้านะคะตาม คันเทนานี่เขียว แต่รอบนี้มาดูค่ะ แห้งแล้งมาก บุญโอ้โหโอ้ตาไหม <laughs> ดูสายตาแล้วทำยังไงสายตาไม่กล้าเข้านะคะถ้าสายตาแบบนี้นะพี่น้องดูตาเหลือกมากเลย เอ้ยเอ้ยตกมันครับ นี่ก็จะถ่ายบรรยากาศให้ชมแต่ โอ้ทองคำ นู่นนู่นทองคำนะครับทองคำหันมาเลยนู่น ทองคำบอกว่าบูบุญส่งเสียงอะไรอ้าว เหนื่อยแล้วนอนดีกว่าบอก เอาอะไรอย่างนี้บุญ โอ้ อืม บอกว่านอนดีกว่านะคะ เออ เออ นนนน เอ๊ะ ดูท่าของเขานะครับเอาเอาเอา ท่าอะไรของเขาไม่รู้นะคะนี่ เอา มาเร็วมาเร็ว มาหาใบบุญหน่อย โอ้โอ้กระโดดใส่อันนี้นี่นี่ใบบุญใบบุญมีอาการเมื่อเจอเจ้านี้ไป มานี่เร็วมานี่ มาแล้วมาแล้วเออเออเออมาแล้ว <laughs>
ถอยจากจากจาก
เจ๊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 มานี่เร็วมานี่เร็วมาหาใบบุญหน่อย เออเออถอยแล้ว <laughs> อย่าถอยสู้นะครับเออ เออมาแล้วบุญเออเออบุญบุญ บุญจะสู้หมาแล้วค่ะบุญ เออ ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ ยอมที่ไหนอะครับไอ้ยะ อ่าตอนนี้ให้บุญให้บุญคึกคักไปก่อนนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะ เอื้อ ปาดปาด <laughs> มา มาก็มาพิงคด โอ้ บรรยากาศรวมๆนะคะ ก็จะแห้งๆหน่อยนะคะเพราะว่าหน้านี้เนาะต้องเข้าใจนะคะเอื้อเอื้อเฮ้ยเอา เอาหมาจะไปนะคะ เอาไปแล้วไปแล้วเข้าไป เอื้อ บุญไล่หมานะคะดู เอื้อนั่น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  ในตอนนี้พี่ขวัญก็มีอาหารอะไรตอนนี้ทางเจ้าภาพยังยังไม่ได้ เอาแบบว่าอาหารมาให้ช้างนะคะ เพราะว่าปีนี้ไม่มีหญ้าเลยเจ้าภาพต้องได้หาอาหารมาให้ช้าง ให้เจ้าบุญมันคึกคักไปก่อนส่วนบรรดาควานเราก็ หลังจากที่ขับรถมานี่เหนื่อยนะคะ นั่งพักสัมมนาธรรมกันก่อน อืม <laughs> อะไรเนี่ยส่วนตรงนั้น <laughs> โอ้นี่เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศ บ้านพักรีสอร์ทของเรานะคะโอ้ กิ่งไม้โอ้ใครขึ้น โน้ตขึ้น อ่าอาจารย์โน้ตเป็นคนขึ้นตัดนะคะกิ่งไม้ให้กับช้างนี่เป็นอาหารชั้นดีชั้นสูงเลยนะคะนี่ แล้วนู่นด้านนู้นก็อาหารทางเจ้าภาพจัดมาให้แล้วนะคะ หนึ่งเขาเรียกรถอะไรนะ รถเต็กรถรถไถรถไถรถอืม รถไถเดินตาม นู่นต้นกล้วยมาแล้วค่ะ ยอมรับว่าที่นี่นะคะให้การต้อนรับ ดีมากนะคะ ตั้งแต่รอบก่อนละ นู่น ได้อาหารกินแล้วใบบุญจะสงบไหม โอ้ จะสงบไหม อะไร โดนมดแดงหรือโดนแตนโดนเถาะ โดนมดแดงกัดตา โอ้บุญอาบุญจะกินหรือจะเล่นดูสิ ได้ของกินแล้วก็ยังไม่หยุดดู สวัสดีค่ะฮะ โอ้ เอฟ ซี นั่นเจอ เอฟ ซี ด้านดงมาไฟด้วยนะคะ อืม เอา ลงสายพวกเขานั่น ลงนี้ก็ได้จ้ะ จานยอง นี่พากันเอาต้นกล้วยลงไหน ลงตรงนั้นแหละค่ะ โอ้พอเสกนี่หันมาหา อาหารอย่างเร็วเลย กินต้นโพไปก่อนพอเสกนี่ก็เป็นอาหารชั้นดีค่ะเป็นยาได้ด้วยค่ะต้นโพ โอ้ ด้านนู้นไม่กินแล้วครับไม่กินแล้ว อารมณ์ค้างอยู่ คุณบอกว่าผมอารมณ์ค้างอยู่นะครับยังไม่อยากกิน อยากกินต้นกล้วยครับนนนนโอ้โอ้โอ้ เดินทางมาแบบสามร้อยสี่ร้อยโลไม่เหนื่อยนะคะไม่เหนื่อย <laughs> บอกว่าแรงผมยังมีเยอะอยู่ เอาเอา คนเขาแบบสงบเสงี่ยมแต่ตัวเองอยู่นะคะเอา ใบโพ จานโน้ตอุตส่าห์ขึ้นต้นอ่า โพมดแดงกัดเต็มตัวเองมาเล่นอย่างนี้ดูสิ เออเออ เดี๋ยวโดนพ่อนัดจัดการเลยครับ เออเออเออนั่นมาแล้วมาแล้วบุญ กลัวซะที่ไหน <laughs> ไม่สนครับ ตอนนี้ไม่สนแล้ว เอออยากเพี้ยงมาทางนี้ด้วยสลบเลยได้น่ะนะ เออเออ เย โอ้ <laughs> มาแล้วมาแล้วพอนัดมาอีกแล้วนั่นน่ะ นี่ยะไอ้ยะไอ้ยะดูครับดูครับ อยู่ <laughs> ไม่ เออสงสารคนขึ้นตัดต้นไม้หน่อย อืม บอกว่าช่วงนี้ขอปลดปล่อยก่อนครับ คุณพ่ออย่าเริ่มอย่าเพิ่งดุนะครับ พี่ขวัญเราก็ตินกินต้นโพก็รอไปก่อนแล้วนะคะนน นี่ต้องขอขอบคุณนะคะ นี่ เอฟ ซี ของเราได้ นำต้นกล้วยมาให้กับ ทีมงานของเราได้ทานนะคะ ฮะ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะแม่ทุกท่าน โอ้โห ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมในไลฟ์นี้นะครับ
อืม โอ้ดูเอาพอนัดไปแล้วพอนัดไปแล้วเงียบไหม
ใจที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับผม ยังไงก็อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับผม
นอนนอน พอนัดไปแล้วเงียบกริบ
จะไม่พลาดคลิปในการไลฟ์ต่อไปนะครับยังไงก็ฝากติดตามลุงนะครับผมไว้ในอกเอาใจ
<laughs> ได้กินต้นกล้วยแล้วตอนนี้ สงบแล้วค่ะสงบแล้วได้กินต้นกล้วย
พ่อแม่สีด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าเลยนะครับอย่างไรเจอกันสวัสดีครับ
นะเดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้านะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะเจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ